กินเยอะนะหูความอยู่
กินเยอะกับเหล่าไหม
เหล่าบ่บัด
เออ
เคยไปแต่ไต้ดำไต้ดำอยู่เบียนเบียนพุ่น
อ่า
ไตด่อนบ่ยัง
อันนี้เอิ้นหยังนี่เอิ้นเอิ้นเขาลี่บ่
เออ
ทะลี
เขาลี่เนาะ
เขาลี่จี
อ๋อ
มีข้าวหลามบ่
เขาล่าง
เออคือกันเนาะ
ไปกัน
เออ
อยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใด
เมืองลายบ่
ไรเจ้า
อยู่ไรเจ้า
ทันเวียน
อ๋อแล้วเจ้ามีไทยดอนบ่
เมืองอ่ะเมืองท่าน
อ๋อเมืองต้าน
เมืองต้านอ๋อ
เจ้านั่นบอกว่าเมืองต้านแต่ก่อนถึงเมืองลายพุ่น
เออ
แม่นแม่นแม่นเมืองต้าน
vào từ đây
ไปปาก
ดี
เอ๊ะปากเดี๋ยวกันนะปากได้หน่อยนึง
Thái Lan
ไตด่อน
ดีใจดีใจ <laughs> เด็ก
ใจ
เว่าความไตกันเนาะ
จันแหน่จันแดก
Quên
อันนี้หยังเนี่ย
Má má mặn.
มามั่นว่ะ
Ờ.
มันคือบอสีแดงว่ะนี่
Ờ.
ไก่ชิมมาบอเนี่ย
เนาะ
ไปยังโชเฟอร์เราจะไปยัง
Mình nói cả tỉnh Thái Lan mới sợ rồi.
Ui giời. Ba này nữa.
ชิมได้บ่
Mình mình quá.
ชิมได้บ่ได้บ่
กินอะไรกินอะไร
กินlạiกินlại ngon ngon thôi.
งอนเนาะ
Ngon ngon là
แซ่บแซ่บแซ่บ
งอนลำเนาะ
แซ่บแซ่บ
งอนลำแซ่บ
แซ่บแซ่บ
บ่ความไทยว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
คนไทยแซ่บว่ะล้ำแซ่บแซ่บอ๋อคือกันแซ่บคือกันเอาตากินกิน
ฮะ
เพิ่นให้กินไอ้เอิ้นหยัง
กินกินกิน
เอิ้นหยัง
ยำยำ
ย่ำเยอะเยอะย่
Nhớ nhầm.
Nhầm thôi, tay không có chịu kén.
Nhớ còn nhầm.
ตัวนั้นตัวนั้นอันนั้นนะเนื้อเนื้อบ่เนื้อหยังสิ้นหยังสิ้นหยัง
ำหมู
Nhắm giảng nhớ giảng.
หนัง
Mũ giảng mũ mũ giảng.
Nhớ
หมูเอิ้นหยังหมูเอิ้น
หมูโอ้หมูย่าง โอ้เอิ้นหมูย่างเนาะหมูสร้าง
กินนั่ง
เอ้าคอยว่าแต่น้ำซาเป็นเหล้าเนาะ
กินน้ำกินตากินน้ำนี่นะ
กินน้ำนะกินเหล้าแล้วมาเป๊ะดิ
<laughs> ไตรอนเนาะไตรอน
เลิกหวานให้โดดลองเลยล้วน
Ôi, khẩu ly hay sục la.
อันนี้หยังเอิ้นว่าหยังเนี่ย ตัวนี้นะเอิ้นว่าหยัง
หมูน่ะ
หมูเนาะ เจ้า
โอ้เจ้าเอาที่มาว่ะ
Ừ.
Sẽ khó thi công lâu hơn. Chậm tiến độ. Mất mẹ thêm mất một một ngày làm
สองคนสองคน
มาแต่ไรโจ้พุ่นเนาะไรเจ้าเนาะเนาะ บ้านหยังก่อบ้านหยัง บ้านหยัง
Huyện Than Uyên.
บ้านบ้านตานเวียน
บ้านนะ บ้านเมืองทานเมืองกลาง
เมืองกลาง
เมืองกลางเมืองกิน
เมืองการเนาะ
เมืองทาน
เมืองทาน เจ้า โอ้
การมีลือบ่มีลืออยู่บ่
มีไตลือบ่
ได้ลืออยู่ต่างเลย
เออ
เนี่ยบา
บ้านช้าพุ่น
ได้ร้อนอ่ะด้วย
ไตร้อนหมดเลย เจ้า
ไอ้ร้อนหมด
Bố mận à?
เมืองซ้อเด้เมืองซ้อกับไตร้อนวะ
เมืองซอไตร้อนไตร้อน
เนาะ
เมื่อไรเจ้ากว่าไรเจ้าเมื่อ
อ๋อเมืองซ้อกับไตร้อน
Ôi thế thôi. Bố ăn hết đi. Bên nào là?
อันไหน
บ่ได้นะ ว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ว่า
เอาใหม่ดู
ว่าอีกเทื่อนึง
นังสนีมันหนาวล่ะ
บ่หนาว
ใส่เสื้อนี่บ่หนาววะ
หนาวอ่ะ หนาวนี่ค่อยดำหมดดิค่อยแดน ตากแดดซุมือ
เออ
หนาวอ่ะ อ๋อเขาขี่รถจักรเขาต้องหนาวเขานั่งรถมันก็หนาว
เมืองไรนี่ก็ไตร้อนเนาะเมืองไรเนาะ
เมืองไรได้ร้อน
อ๋อ
ไปแล้วบ่
เมืองไรเมืองซอ
เมืองซ้อเมืองทาน
ไปไกล
แล้วเมืองแต้ล่ะเมืองแต้ล่ะ
เมืองใต้ก็ได้ร้อน
ไตร้อนอ๋อ
ไปอีกเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า ไปไปเด้อ ไป
ไปอินเนอร์
เอาหันเอาหันไปแล้ว
เนอร์
<laughs>